นี่ก็ตอกนะครับสำหรับช่างพิษวันนี้ก็ ทำภารกิจใหม่ครับฝังท่อครับ ฝังท่อเอาท่อเก่าออกเอาท่อใหม่มาใส่ครับเลย นี้ก็ขุดตอ ก่อนครับ เหมาครับวันนี้เหมางานครับงานรับจ็อบครับ มาดูครับ ตออยู่ลึกอยู่นะเนี่ย นี่ครับ สามขวดต้องออกไปก่อนเนี่ย นี้เราก็คิด เหมาเอาครับผมก็คิดว่าไม่นานเท่าไหร่นะ เพราะดินไม่แข็งนะครับก็ตอนี่ก็อยู่ลึกอยู่ ทีนี้ก็เอาดินมาถมตอไว้ในนี้ จะขุดออกข้างสองข้างครับเพราะตอนนี้มันลอยอยู่กับนี่ครับ ตอนแรกมันอยู่ที่ดิน เขาดินมาถมเนาะตอมันก็อยู่ลึกหน่อย ดู sk04 ครับของ โคบสุนะครับ รุ่นเก่า รุ่นแรกนะครับ เป็นตอไม้ประดู่หรือเปล่า หรือตอไม้ ใช้เวลา3 นาทีแล้วครับผม ร้อยครับแค่นี้ครับโอเคครับออกแล้วครับผม ก็ประมาณนี้ครับไม่ยากครับสำหรับตอนนี้ครับต่อไม้ดูครับ เรียบร้อยครับผม ใช้เวลาทั้งหมด5 นาทีครับ สำหรับตอนนี้เนาะ ก็ถือว่า เดียว นี่ครับผมทีนี้เราก็จะมาฝังท่อกันครับฝังท่อใหม่ ใช้ ปุ้งกีแมคโครครับตักออก ตรงมันจะไว้ตรงขยะนะ ไว้นั่นแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ออก ก็ ทีนี้ผมจะหาวิธีเอาท่อเก่านี่ครับลงไปครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับผมสำหรับทีมงานเนาะนี่ก็เหมาท่อฝังท่อครับ3ท่อครับแล้วก็ท่อเก่าออก แล้วขุดเป็นทางไปก่อน นี่รับจอบครับยังจากถมดินก็ไม่เสร็จนะครับฝั่งนู้นถมดินอยู่160 รถ